ตอนที่แบบปลดทหารมากับระหว่างที่แบบกำลังจะปลดนี่เคยไปซุกซนกับเขาไหม
ไม่อ่ะมันกูมีปัญหาเว้ยตอนแบบตอนจะปลดอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ปัญหามันเยอะแบบคุกทหารอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
โอ้โหไปเข้าคุกกับเขาด้วยเหรอ เอาละพี่ซีดไม่มีเบรกเกต <laughs> คนละช่อง
ร้อง
สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่อง กากๆช่องหนึ่ง
SkizzTV
SkizzTV <laughs> ล่าสุดเจอคนทักเรียก SkizzTV กูเครียดเลยเว้ย SkizzTV วันนี้เป็นไงทรงผมพิเศษเหรอ
วันนี้หิวข้าว
หิวข้าว
อืม
สนุก
สนุก
หิวข้าวแต่สนุก
สนุกเหรอ
เฮ้ยวันนี้จะพาไปสนุก
สนุกที่ไหนอ่ะ
มึงอยากสนุกที่ไหนอะ จำบะเลยไหม
อืม เฮ้ย
เฮ้
ไม่ได้เออ
ยวันนี้กูอุตส่าห์กลับโคราชมาในรอบหลายเดือนเนี่ย1 ปีกลับรอบเดียวบอกไม่รู้ไปจำบะกันไหมอะ
เดือน เฮ้ยไม่ดีเด็กเยอะเออ
เฮ้ยไม่ดีเหรอ เด็กเยอะเอ้ยว่าแต่โคราชเรื่องแบบนี้นี่ที่ไหนเด็ดนะถ้าแบบเก่าๆที่กูรู้จักก็โอซาก้าเลย
เออโอซาก้าไง
มันเป็นยังไงอะพี่เคยไปใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงวะ
เอาเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงแสดงว่าเดี๋ยวก่อนสมัยก่อนเคยไปอะ
เออ เอ้ยสมัยแบบ ปลดทหารมาไง เออแบบว่าเคยไปเที่ยวเล่นแถวนั้นแค่นั้นเฉยๆเออ
เฮ้ยวันนี้มันเลยเนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยเข้าเรื่องโอซาก้ากันดีกว่า
เฮ้ยไม่ลุกเลยเออ
ลุกเลย
มันไม่มีอะไรหรอก
จริงเหรอ
น่าจะผ่านโควิดมาได้แหละน่าจะแบบลำบากอยู่แหละแถวนั้นอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าประสบการณ์การเป็นทหารของพีนี่คือแบบยังไงนะลองเล่าให้เด็กฟังนี่กำลังจะจับฉลากใหม่ใช่ไหมเมษาปะ
เมษาใช่
เขาจะจับฉลากทุกเมษา
อืม
นี่แสดงว่าพีก็เป็นรุ่นพี่ทหารแล้วดิ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ทหารรุ่นพี่
ไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นเหรอ
ไม่อยากเป็นแล้วพอละไม่ได้น่าภาคภูมิใจเลยอะ
ไหนลองอธิบายให้น้องๆสิว่าการจับทหารในปีนั้นนี่มันสนุกยังไง
โหก็ตามคลิปอะมันแบบเหมือนเราเคยดูมายังไงอะแม่งก็เป็นอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
เออคือแบบเป็นลมบ้างแบบดิ้นชักดิ้นชักงอบ้างอ่ะเออ
อ๋อ
อืมมันก็มีไม่กี่คนหรอกที่แบบว่าแบบนิ่งๆอ่ะแบบได้ก็ได้แค่นั้น อืม
แล้วคือแบบเอ้ยพอพูดถึงเรื่องนี้นึกถึงความมันเลยนะ
แบบไหน
คือทหารมันแบ่งเป็น3เหล่าใช่ไหมจับใบแดงกับใบดำเสร็จปั๊บมันจะแบ่งเป็นทหารเรือ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ทหารบกทหารอากาศ
ใช่แล้ว
อันไหนสบายสุด
อืมก็คงเป็นบกมั้งที่เพื่อนเคยเล่านะ อ่า
บกนี่คือสบายสุด
ใช่เพราะแบบเขาฝึกหนักกันแบบ3 เดือนมั้ง
แล้วเรือนี่ฝึกกี่เดือน
เรือก็เหมือนกันเลยประมาณ2 เดือน3 เดือนอ่ะเออแต่ว่าเรือมันแบบมันมีกายร่างอ่ะมันมีกายพันธุ์อ่ะมันเป็นนาวิกโยธินมีอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อคือแบบอยู่ที่ดวงข้างในอีกว่าเด็กจะไปโดนอะไรอีก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยจริงเหรอแล้วมึงเป็นทหารอะไร
แต่ว่าเป็นเรือไงแต่ว่าบกกับอากาศมันก็จบแค่นั้นไงมันไม่แบบมันไม่มีกายพันธุ์ไง
แล้วมึงไปกลายพันธุ์เป็นอะไรไหม
ก็เป็นนาวิกโยธิน
มึงโดนนาวิอีก
อืมก็โดนนาวิก็แบบ
โหนี่พี่พีนี่เป็นหน่วยนาวิกโยธินเลยเหรอมึง
ไม่แต่มันก็แบบไม่ มันก็แบบเหมือนเป็นชื่อเฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้แบบ
อืม
ดูสำคัญอะไรมากอ่ะมันก็ไปฝึกเหมือนเดิมอ่ะ
เวลาฝึกนี่เขาเล่น PUBG ไหมเขาเล่น PUBG ไหม
เออแต่แค่แบบหนักขึ้นไม่ไม่ไม่
เราไม่เล่น PUBG Mobile กันเหรอ
ตอนนั้นยังไม่มี PUBG Mobile ดิ
จริงเหรอบ้ามันต้องมีแล้วดิ
เออ ตอนนั้นมัน PUBG เพิ่งเปิดตัวมั้ง
เออ PUBG Mobile เพิ่งเปิดตัวเออ
เออ ใช่ไม่มีอะไรหรอกตอนนั้นแบบอย่างมากเห็น ROV ไหม
อยู่ในค่ายนี่คือแบบซุกเคยแบบซนไหมซนไหม
ในมือถือ ซนแบบไหนวะไม่เคยซนทำตัวดีมากแต่แบบเพื่อนมันซนเราก็แบบก็ซวยไปด้วยแค่นั้นเองแบบเพื่อนกินเหล้าเงี้ยเออ
เอา ไอ้เหี้ยมีไอ้พวกกินแอบกินเหล้าอีก
ใช่เพื่อนแอบกินเหล้าอย่างเงี้ยเราก็ซวยไปด้วยไง
สวยนี่คือ
คือโดนพร้อมหมดเลย
โดนจ่ายึดเหล้าไปกินเอง
เฮีย โดนแบบโดนทำโทษโดนแดกไงเขาเรียกโดนแดกโดนแดกเออ
อ่าก็หมายถึงจ่าเอาเหล้าไปแดก
เออ
<laughs> แล้วใครคุมเราตอนนั้นจะเป็นทหารรุ่นพี่หรือว่าเป็นอะไร
ตอนนั้นก็เป็นทหารรุ่นพี่กับจ่าแหละจ่าประจำกองร้อย
อืม จ่าประจำกองร้อย
เออแล้วก็แบบพวกรุ่นพี่
มีแบบพวกจ่ารุ่นพี่แบบ animal เลยไหม animal
แอนิมอล
animal คุณผู้ชมเข้าใจคำว่า animal ไหมคำว่าคำเดี๋ยวนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะเวลาได้เล่นเกมแบบแล้วโดนด่าว่า animal เนี่ยเหมือนแบบเหมือนมึงไม่ใช่คนนะเข้าใจว่า
ถ้าแบบ
สมองสัตว์ป่า
ถ้ากองร้อยที่กูอยู่นี่แบบมันปกติอะปกติแต่ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามอะเอออันนี้เห็นอยู่
อืม อันนี้ไม่ปกติใช่ไหม
เออนี่ไม่ปกติอะคือแบบวันๆพวกกูแบบนั่งขัดรองเท้าเนี่ยอีกฝั่งแม่งแบบเอาละโดนพุ่งหลังละ
อ่าพวกหลัง
เออเนี่ยเออนี่แบบไม่ปกติไง
อืม อืมก็คือมันจะแบบทำผิดคนเดียวรับโทษร่วมกันอะไรอย่างงี้เปล่าวะ
อ่าประมาณนั้นแหละ
อืมโหนี่ชีวิตพี่นี่กว่าจะมาเป็นทรงผมพิเศษกับพี่ได้นี่คือ
อย่า ไปสนใจเลย
เฮ้ยจริงๆเหรอมันไม่ดีเหรอมัน
เออไม่ดีหรอกอย่าไปพูดถึงมันเลย
เฮ้ย
ไม่หนุกหรอกไม่เห็นหนุกเลย
ชีวิตผมเนี่ยผมกลัวผ่านแค่แบบรอดอมาเข้าใจเปล่าเออ
ก็แล้วไปก็ดีแล้วเออดีแล้วมันไม่เสียเวลาดี
อื ม บางคนก็คิดอย่างนี้ไงแบบว่าเอ้ย วัดใจเลยวัดใจเลยส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นยังไงพอเข้าแล้วใจวัด
อ๋อวัดใจ โอ้ยหนีมันก็มีพวกหนีด้วยเออมีเยอะหนีทหารเยอะ
<laughs> มีด้วยเหรอ โอ้แล้วโดนอะไร
ก็มันก็ไม่รู้ว่ะมันแล้วแต่คนอ่ะ
แล้วแต่คนที่โดนใช่ไหม
เออมันก็แบบโทษมันก็แบบเขาเรียกว่าอายุความอะมันก็แบบ10
อ๋อ
ปี15 ปีอ่ะเออ10 ปี15 ปีคือถ้าแบบว่า
มันไปทำอะไรไม่ได้มากกว่าใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเกี่ยวกับระบบราชการอ่ะอย่างแบบ
เออ อืม ไปทำบัตรประชาชนงี้ได้ไหม
เออสมมติเมียคลอดเนี่ยเออเมียคลอดไปตรวจเจอเฮียอะไรก็โดนแบบติดคุกย้อนหลังเนี่ยบางคนแบบเอ้ยสมัยก่อนกูปลดอ่ะคือแบบมาติดคุกย้อนหลังคือแบบจะ40อยู่แล้วนะอายุอะ
อ่าเมียคลอด อ๋อ ชุด 40อยู่นะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันคดีไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่แบบขนาดนั้นเลยอะ
What the fuck โหนี่จุดเริ่มต้นทั้งหมดทั้งมวลนี่เกิดขึ้นมาจากแค่โอซาก้าหลังปลดทหาร <laughs> ตอนแรกนี่คือจะพากูไปกินข้าว
30กว่าแล้วอะ แบบนานจัด <laughs> เออไปกินข้าวหิวข้าวแล้วตอนนี้
ตอนนี้ จะไปจับบะจับบาแล้ว ตอนที่แบบปลดทหารมากับระหว่างที่แบบกำลังจะปลดนี่เคยไปซุกซนกับเขาไหม
ไม่อ่ะมันกูมีปัญหาเว้ยตอนแบบตอนจะปลดอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ปัญหามันเยอะแบบคุกทหารอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
โอ้โหไปเข้าคุกกับเขาด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงกลัวไงกลัวมันมีปัญหา
<laughs> เอากลัวอ่ะ
เออ
กลัวคุก
อืม
คนคุกอ่ะ
มันจะไม่ได้ปลดพร้อมเพื่อนไงเข้าใจปะเออมันไม่ใช่มันไม่ได้ปลดพร้อมเพื่อนนะเว้ย
อ๋อจริงเหรอ อ๋
เวลาแบบเ
โอเคโอเคก็เลยแบบเป็นคนดี
คนดีดีมากอะไรแบบปลดแล้วค่อยว่ากัน
โอ้ยงี้แสดงว่าเวลาที่เราเห็นแบบทรงหัวกินเกียนแล้วแบบอยู่ตามแบบสถานบันเทิงนี่คือทหารใหม่เลยใช่ไหม
น่าจะเป็นทหารใหม่เว้ย
แบบเพิ่งปลดมาวันมาดเลย
พวกแบบเก๋าเกมแล้วเขาจะไม่ทำตัวเหลวแหลกเว้ย
อ๋อเก๋าเกมจะไม่ทำตัวเหลวแหลก
มันจะไม่เหลวแหลกเว้ย
กลัวใช่ไหม
มันจะ safe
นี่นี่เองโหนี่แบบรุ่นพี่นะจากทหารเรือรุ่นพี่เลยเนี่ยแล้วมึงตอนเป็นนาวิกนี่คือไปยิงตอร์ปิโดหน่อยไหมตอร์ปิโดไม่มีเหรอ
มีแต่แบบซ้อมยิงปืน
ซ้อมยิงปืน
ขำขัน
<laughs> ซ้อมขำขัน
แบบพอขำขัน
คือวางขันปั๊บคือขำเลย
ไม่ใช่
<laughs> ขำขัน
ก็แบบ ยิงพอให้ยิงเป็นอ่ะ พอให้มันยิงเป็นอ่ะฝึกแบบก่อปืนอะไรเงี้ย
แล้วไปยิงแล้วมันขึ้นเสียงว่า headshot งี้ไหมไม่มี friendly fire เหรอเท่อย่างงี้ไม่มี
เป้าเฉยๆระยะระยะเรายิงเป้านิ่ง
เป้านิ่ง
เป้านิ่ง
<laughs> ไม่มีวิ่งเลย
ไม่มีวิ่งเลย
ต้องรออย่างงี้ต้องทหารก็ต้องรอคนนิ่งก่อนค่อยยิงถูกไหม
มันฝึกไม่เหมือนกันเว้ยมันแล้วแต่พื้นที่ด้วยคือแบบถ้าฝึกยิงนะมันก็ต้องแบบว่าลงแบบลงใต้หน่อยป่ะ
แล้วพี่สนใจลงไปบันนังสตาอะไรอย่างงี้ไหม ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจ
มันโอ้โหพวกนั้นนี่แบบหน้าเสียขวัญเลยนะ
เสียขวัญเลยเฮ้ยตอนแรกก็แบบหน้าจีนอยู่อะตอนรู้ว่าตัวเองแบบต้องไปตกนาวิกแล้วแบบรู้ว่านาวิกแบบไม่ต้องลงใต้อะไรแบบโอ้โห
หน้าจีนเลย
หน้าจีนเลยคือแบบหัวใจเต้นแรงอะแล้วแบบคือเขาเรียกว่า
หัวใจเต้นแรงเลย
คือเหมือนแบบตอนเราเป็นทหารเรือแบบตอนมันแบบว่า3 เดือนฝึกเสร็จแล้วเนาะ ตอนไปถามเพื่อนๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอฝึกมึงฝึกเสร็จเนี่ยแยกหน่วยอะไรก็เรียบร้อยแล้วก็อาจจะปล่อยกลับบ้านไปพักผ่อน
โอ้ยมีหลอกด้วยอ่ะมีหลอกว่าปล่อยกลับบ้านนะ
ไม่ก็แบบไปถามเพื่อนมาตอนเรากลับบ้านรอบแรกไงแล้วรอบนี้มันฝึกเสร็จแล้วมันฝึกรอบนึงก็เดือนครึ่งรอบนึงอ่ะ พอมันครบ2 รอบใช่ไหมก็เป็น3 เดือนแล้วแบบก็แยกกลับบ้าน แล้วพอกลับมาเราจะแยกหน่วยแล้วไงเราฝึกอีกเดือนครึ่งแล้ว แม่งพร้อมกลับบ้านแล้วตอนเนี้ยคือแบบเดือนครึ่งแล้วคิดถึงบ้านพอรู้ว่าตกนาวิกอะ แบบ หัวใจมันเต้น
<laughs> ตาสว่างเลยไหม
โอ้คิดว่าโอ้แม่งคงปล่อยให้เรากลับไปพักแหละเพราะว่าเนี่ยเพิ่งมาถึงแบบเขาเรียกว่าเป็นหน่วยบัญชาการแล้ว เดี๋ยวแบบขึ้นหอขึ้นอะไรก็คงได้กลับมันอยู่ยาวอีกแบบเกือบ2 เดือนอะ2 เดือนอะมั้ง
คือต้องฝึกทุกวันเลยอะ
พอรู้ว่าจะได้ฝึกอะไอ้วันแรกอะคือแบบแม่งจะร้องอะแบบน้ำตาคลอเบ้าอะ
<laughs> น้ำตาคลอเบ้าเลย
แบบไอ้ที่แบบ
กูจะกลับบ้านอยู่แล้ว
แบบจะกลับบ้านอยู่แล้วอะคือคนอื่นอะ ใครที่ไม่ได้ตกอะเขาก็ไปแบบ เขาเรียกว่าถึงที่พักเขาอาจจะปล่อยกลับแหละ
อ่า
10 วันอะไรแล้วแต่เขาอ่ะเอออันนี้แบบไปถึงฝึกต่ออ่ะคือบางคนหลังจากฝึกเสร็จเดือนสองเดือนเนี่ยคือแบบแม่งก็ไม่กลับมาอีกเลยเว้ย
โอ้โห <laughs> หายไปเลยอ่ะเชี่ย
แบบหนีเลยอ่ะ เออแบบเกินรับไหวอ่ะ
โอ้ก็สรุปก็คือในค่ายมันก็มีคนหนีจริงๆอยู่ใช่ไหม
ก็ ใช่มีมันมีตลอด
อ
คืออย่างนี้เว้ยคือช่วงแรกที่ฝึกอ่ะคือเขาเล่นหนักจริงๆนะเว้ยแบบเขาเล่นกับจิตใจมึงอ่ะเออบางคนมันไม่ไหวมันก็ไปแต่แบบหลังจากนั้นมันก็แบบสบายขึ้นหน่อย
ืม อ่า เออ แล้วถ้าไปแล้วกลับมาได้ไหมครับ
มันก็ต้องมารับโทษอ่ะ
ออกมารับโทษ
เออตามวันที่หายไปเลยเว้ย
โอ
ตาม้จำนวนวันที่หายไปเลย
รับโทษนี่คือยังไงวะ
เขาเรียกคุกทหารนะไม่เคยเข้าไปเหมือนกันว่ะ
เออประสบการณ์คุกทหารนะแต่เห็นเขาบอกว่าติดกันทุกวันเลยนะ
เหมือนแบบ มันบอกว่าโดน ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยคนในนี่บอกว่าเออ
คนไหนไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มีคนติดบ่อยนะ
เออก็แบบได้ยินแบบปากต่อปากอะไม่รู้มันจริงไหมอะคือมันก็แบบข้างในก็หนักเหมือนกันอะเออแบบเลยืไม่ใครมีใครอยากติดแต่ที่ได้ยินมานะคือแบบมึงหายไปเท่าไหร่อะกลับมาติดเท่านั้นเลย
อืม อ ม อืม
อย่างแบบหนีไปแบบ13-14 ปีเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้นะได้ยินมา
อืม นี่แสดงว่าโอ้โหชีวิตที่ผ่านมาโชกโชนเลย
ไม่ดิ
เฮ้ยโอ้ยเป็นคนดีนะเป็นทหารดี
อะอะไรเออเป็นทหารดีแบบอะไรหลบได้ก็หลบอะขี้เกียจ
เออ อะไรหลบได้ก็หลบ
หลบได้ก็หลบ
โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วตอนฝึกกันมานี่ไปเอาด้วยไหนสรุป
เฮ้ย
เฮ้ยรีวิวได้ดิพี่กลับมาโคราชมาหรือว่าไปกรุงเทพ
ไม่มี กลับมาโคราชเลย
กลับมาโคราชเลย
ใช่ใช่
แล้วไปเลยซื้อเลย
อันนี้ต้องแบบต้องถามเพื่อนต้องถามเพื่อน
ต้องถามเพื่อนเป็นคนจัดหาให้
เออ เพื่อนเป็นคนจัดหาให้
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้เพื่อนคือไม่เป็นทหารละเป็นคนจัดหาให้อย่างเดียว
เพื่อนไม่ได้เป็นทหารเออ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะกูชักอยากจะรู้จักเพื่อนของเพื่อนแล้วสิ
เฮ้ยอันนั้นคนนี้มึงก็รู้จัก
คนนี้ก็รู้จักเลยอ่ะ
เออ
ใคร
เพื่อนแบงค์ไงเพื่อนแบงค์
ไอ้เหี้ยแบงค์อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่โดนนี่ไอ้เหี้ยแบงค์นี่เป็นเอเย่นด้วยเหรอวะเนี่ยนี่กูเพิ่งรู้เดี๋ยวเราพาไปรู้จักไอ้แบงค์วันหลังแล้วกัน
คนไทยไปละ เออบัลลังก์
เอเย่นใช่ไหม
เอเย่นเลยตัวดีเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงพูดมากูก็รู้จักกูลั่นกากเลยคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้มันเป็นเพื่อนสนิทผมมากเว้ยกับไอพีเว้ยมันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยไหนวะประถมปะ
ตอนตั้งแต่มสองเลยอะ
เหรอแต่กูรู้จักมาตั้งแต่ประถมไงเออ
เออนั่น เจมน่าจะรู้จักมาก่อนเออ
เยอะแย่ยัง <laughs> โลกมันกลมอย่างเลยไอ้มันแบบตอนฝึกอะไรงี้มีคนแบบอยากจะเป็นทหารต่อไหมมีไหม
มีแหละ
มีไหมมีบ้าง
เออก็แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าทำตัวดีอะ
กูจับใบแดงมาเพื่อมาเป็นทหารเลยเงี้ย
จับใบแดงมาเพื่อเป็นทหารอันนี้ไม่เคยเจอว่ะ
หรือว่ามันไปสมัครเลยวะ
เจอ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 แต่แบบว่ามันเปลี่ยนไปเองอ่ะ
อ๋อกูรู้ละมันจะมีอีกพวกหนึ่งที่ไปสมัครเลยไงถูกปะ
อ๋อสมัคร
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีอีกพวกหนึ่งเลยก็คือแบบจับมาเหมือนกัน2 ปีเหมือนกันแต่ว่าเหมือนทำงานที่นั่นแล้วแบบมันถูกใจของมันอ่ะแล้วก็แบบว่า
อ๋อ กูโอเคกูมีเงินเดือน
เออก็เขาให้อยู่ต่อเลยที่นั่นอ่ะเออให้อยู่ต่อเลยแล้วก็แบบรอสอบรออะไรเอาเลื่อนยศอืม
อ๋อ ก็เนี่ยเดี๋ยวทิ้งท้ายเกรียนๆเลยเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสบอกน้องๆ น้องๆควร ไปวัดใจแล้วได้ใบแดงไหม
รอดอเถอะวะ
<laughs> รอดอเถอะ
อืมจะเสียเวลาเลยมันเสียเวลาจริงๆเลยเว้ยมันบั่นทอนจิตใจมันไม่ใช่แบบว่ามึงแบบว่าไปแบบทุกสุขอะไรเงี้ยรอดอใช่ป่ะ
2 ปี รอดอเป็นทุกสุข
นี่คือมึงตลอดเวลามึงต้องมาอยู่ที่นู่นอ่ะมันบั่นทอนจริงๆนะเว้ยมันคนไม่ไหวมันก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
รอดอไม่ได้เจอเพื่อนที่เรียนใช่ไหม
ใช่อันนี้แบบ
เอาพูดกันตรงๆนะรอดอยังเจอคนมีการศึกษายังเป็นนักเรียนอยู่
ใช่อันนี้แบบไปเจอใครก็ไม่รู้เว้ย
แอนิมอล
เออแบบ animal อ่ะ animal group อ่ะ
<laughs> ไอ มันมีเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนสุดที่มึงเจอนี่คืออะไรมีหรือมันเยอะไปเอาแบบเพื่อนที่เพี้ยนมากๆเลย
เพี้ยนก็เพี้ยนจริงๆเลยเว้ยแบบเป็นบ้าเลยอะ
เป็นบ้า เฮ้ยเป็นบ้าเลย
<laughs> แบบบ้าๆบอๆอ่ะเออ
นี่ถ้ามึงพูดว่ามึงเป็นคนบ้าอยู่แล้วถ้ามึงพูดว่าบ้าแล้ว <laughs> แสดงว่าหนักแล้วเพื่อน
บ้าก็ว่าแบบจ่าบางคนยังทำตัวบ้าๆบอๆเลยอะเออบางทียังคิดว่าเป็นพลทหารเลยอะแบบไม่น่าเคารพเลยอะ
โอเค เป็นจ่าแล้วยังคิดว่าเป็นพลทหารอยู่
เออแบบทำตัวไม่น่าเคารพอ่ะเออแบบเหมือนเป็นเด็กน้อยอ่ะกวนตีนอ่ะ
โอ้โห โอเคก็ต้องเข้าใจนะคุณผู้ชมบางคนแบบไม่ได้เรียนมาเลยนะมีไหมแบบไม่ได้เรียนเลยแต่ก็ไปถึงอายุก็ไปจับเกณฑ์ทหารแล้วก็ทำงานเลยมีไหม
เออ มันแล้วแต่แบบได้นายแบบนายดีอะเข้าใจป่ะแบบฝากต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
เออแบบเส้นแบบเส้นใหญ่อะใหญ่มากอ่ะอืม
อย่างนี้นี่เอง
อืม
นี่โอเคนะคลิปนี้ก็ จากตอนแรกจะเป็นอย่างอื่นแล้ว
เออตอนแรก
มาเข้าเรื่องเจ้าบะเจ้าบะเลย
ตอนแรกก็โอซาก้าอยู่ดีๆเป็นทหาร
โอเคครับสำหรับวันนี้ วันดีปีใหม่เด็กยัง
เฮ้ยสวัสดีปีใหม่
วันดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
มันจะแค่ข้ามวันมาแล้ววันดีปีใหม่
ข้ามมาหลายวันละ
ข้ามมาหลายวันแล้ว เมื่อกี้กูเห็นม่านขยับได้นะพี่ซีดทำไรอ่ะชอบดูนกเหรอ
นกปูไม้
ไปละ เอาละ ต่อจากที่เคย interview ก็คือสัมภาษณ์นะพี่
อ่า
แบงค์เพื่อนรักมึงนี่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงนะเราต้องถามจากเจ้าตัวเลย <laughs> พี่มึงพร้อมไหม
ไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นอ่ะ
พี่ไม่พร้อมเหรอ
ไม่
แฉ
ไม่แฉดิ
รายการแฉ
ถ้าไม่บอกก็ถือว่าไม่แฉป่ะ
อ๋อเหรอแบงค์อยากบอกเปล่า
เออ
แบงค์ไม่อยากบอกอ่ะ
ไม่พูด
แบงค์ไม่พูดอ่ะแบงค์
พูด
เอ้ย
เก็บไว้ก่อน
โอเคเก็บไว้ให้ความลับก่อนใช่ไหมโอเคโอเคโอเค เฮ้ย
เรื่องบ้านแตกจะพูดได้ยังไงอ่ะเจ๊
ไม่ มันเป็นเรื่องมันไม่ใช่ผู้หญิงอื่นไง ซื้อมาขายไป
<laughs>
<laughs> ซื้อมาขายไปพี่ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
ซื้อมาขายไปอุ้ยแต่แฟนพีน่ารักจะตายเขา
ไม่ดี
โอเค
เขาไม่โอเค
เขาโอเค <laughs> อะไร
มึงรู้ได้ยังไงวะ
<laughs> กูรู้จักดามาสักพักแล้วดาโอเค
ไม่โอเคหรอก
เป็นคนที่ดีจิตใจด
จิตีใจดีแต่ไม่โอเค
เขาไม่โอเคไม่โอเค โอ้ยแบงค์อยากจะแฉเต็มที่เลยมึงดูหน้าแบงค์เนี่ย
ไม่ คันปากแล้วเนี่ย
คันปากเลยเนี่ย โอ้โห
เข้าปาก
สมัยพี่หนุ่มๆนี่ไอพี่ใช้เงินเก่งไหมแบงค์เรื่องอย่างเงี้ยสุดเลย นี่เอเย่นเลย
มั่วแล้ว
นี่เอเย่นเลย โอ้ยแย่แล้วแบง
พูดมากไม่ได้
พูดมากไม่ได้เลยก็ว่าเงินเก็บหายไปไหนใช่ไหมโอ้ยตายแล้ว
ทำไมไม่อัพคอมเลย
เขาว่าทำไมไม่อัพคอมเลยพี่เฮ้ยนี่มึงไม่คิดอยากจะ ดูออนไลน์บ้างเหรอเล่นของจริงเลย
ไม่เกี่ยวกันนี่มันคนละเรื่อง
โอเค
ลงสนามไง
<laughs> ลงสนาม นี่มันนักชกเลยดีกว่า <laughs> นักชก โอ้ย